Good morning move in วันที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานใครติดตาม อี พี หนึ่งไปแบบสั้นๆ ตอนขนของนะคะ วันนี้ก็คือการทำความสะอาดและจัดบ้านนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็น loft นะคะ ก็คือในเนี้ยเป็นห้องนอน แล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเมย์จะทำเป็นห้องแต่งตัวของเมย์นะคะ แล้วก็คือแบบ เนี่ยที่นอนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าจัดเสร็จอะไรเงี้ยก็คือมารีวิวอีกทีนึง ตอนนี้ก็คือแบบงานช้าง งานช้างแฟร์ ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลยจัดก่อนทุกคนคือแบบ ของเยอะมากอ๋อโซฟาเรียบร้อยแล้ว เตียงเรียบร้อยแล้ว โต๊ะบ้างดูดิความรกแต่ว่าเดี๋ยวมารีวิวตอนเสร็จนะคะ ตอนนี้ กด ไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจดูหน้าเนี่ยหน้าสดแบบเยินมากอยากไปหาหมอแบบ มีรอยแผลเป็นเยอะมากเลยอะอืม ก็มาทำความสะอาดกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปทำความสะอาดกันค่ะ อ่าตอนนี้นะคะก็เมย์ได้ย้ายของออกจากห้องนอนไปแล้วทุกคนก็คือว่านี่เราเมย์ก็เอา shelf นะคะ มาตั้งนะคะ ซึ่งที่บ้านเก่าหลายคนอาจจะจำได้ว่าเออเมย์แบบ ย้ายกระเป๋าไปไว้ตรง shelf นะคะ ตอนนี้เครื่องประดับก็คือจัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ เมย์เป็นคนบ้า เมย์เป็นคนบ้าจัดเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบ ตกใจนึกว่าลานก็คือนะคะ เมย์เป็นคนอย่างเงี้ยแหละอือฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับห้องเมย์นะคะ ก็คือ shelf หมุนแบบนี้ อันนี้เมย์สั่งมาจาก Amazon นะคะ ซึ่งเมย์จะต้องเอาเครื่องสำอางวางนะคะ หลักเกณฑ์ของการจัดของเมย์นี่คือพระแม่อุมาที่เมย์นับถือนะคะ บูชามาจากห้วยขวางเลย เออ พูดถึงความของอะ เราจะเก่งเราจะแบบว่าพยายามยังไงอะมันก็ต้องมีดวงช่วยมูแคนวานมันจะต้องทำลายใช่ปะ เออนะคะ มันต้องมีความมูเพิ่มด้วยทุกคนเพื่อความแบบ ทั้งทั้งดวงทั้งความพยายามทั้งอะไรทุกอย่างนะคะอ่านี่คือสิ่งที่เมย์ขาดไม่ได้ เพราะว่าหลักเกณฑ์การจัดของเมย์ก็คือว่าเมย์จะต้องมองเห็นของทุกชิ้น จะไม่มีของอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างหลังแบบ สิ่งใดสิ่งหนึ่งอะคิดออกปะเหมือนถ้าเอาต่างหูมาทับๆกันอย่างเงี้ยเมย์ก็จะไม่รู้ว่าแบบ ข้างหลังมันเป็นอะไรเหมือนแบบแว่นตาอย่างเงี้ยเมย์จะไม่เอาอะไรมาซ้อนกันทุกคน เพราะว่ามันจะมีความหาง่ายแล้วก็เมย์ก็จะไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมย์ก็จะได้ว่าเออเวลาเมย์แบบ แต่งตัวอย่างเงี้ยเมย์ก็จะได้มองเห็นของทุกอย่างนั่นคือหลักเกณฑ์ของเมย์อ่ะก็เดี๋ยวเมย์จะมาจัด shelf อันนี้กันนะคะ เป็นแบบเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะ ผ่านไปครึ่งวันแล้วดูครัวข้างหลังด้วย นี่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ลงไป สั่งข้าวลงไปรับข้าวมานะคะ สั่งโจ๊กมาทานกับกาแฟหนึ่งแก้วเท่าไหร่รู้ปะแพงมาก ยี่สิบห้าเหรียญ ก็คือว่าได้แบบ เสื้อผ้าได้เสื้อตัวหนึ่งอะ <laughs> โจ๊กนะคะ ยี่สิบห้า โอเค เมื่อกี้ก็ดูดฝุ่นอะไรไปกรุบๆ เดี๋ยวพักทานข้าวก่อนมาดูหน้าตาโจ๊กว่าเป็นยังไงกัน หน้าสดไหมแบบ รอยเยอะมากอะ ดูดิ หน้าตาน่าทานมาก อาหารโปรดของทุกคนคืออะไรของเมย์คือโจ๊ก อันนี้เป็นอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีหอมเจียว แล้วก็อันนี้คือแบบคล้ายๆว่าเป็นหมู หมูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็มีไข่นะคะ น่าทานมากเลยอ่ะ ขอตัวชิมก่อน อืมอืม อืม ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ อร่อยจัง อืม ขอตัวทานให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาจัดต่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้อัดหลายวันมากหลังจากที่วันนั้นอัดไปใช่ปะ ก็คือว่าจัดไปเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วก็วันเนี้ยก็เลยมาเดินเลือกซื้อแบบพรมอะไรเงี้ยนะคะ กับแบบเฟอร์นิเจอร์วันนี้เป็นวัน คือทุกวันหยุดนะต้องดูมันชวนมาดูของแต่งบ้าน <coughs> เอาโควิดแล้วเนอะ <coughs> ก็เลยเดี๋ยวกลับไปจัดต่อคืออัปเดตไปเยอะไกลมาก แต่คือยังไม่เป็นที่ ที่สบอารมณ์เพราะเมย์ต้องการที่แบบมองไม่เห็นของเลยเพื่อให้บ้านดูคลีนนะ เดี๋ยวไปกันต่อ โอเค ไปดู เราจะ รับเป็นน้องคนนี้กันนะคะ น้องคนนี้มีความ neutral เท่าไหร่ก็ไม่รู้ สามีเก๋มากบอกว่า ฉันไม่แคร์ราคา แหมให้มันได้อย่างนี้ทุกอย่างนะ อ๋อ ร้อยสามสิบ ต่อ That's one two three four เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ไปใส่เก็บของ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมองเห็นของ พวกเสื้อกันหนาวใดๆที่แบบหน้า winter ที่คือไม่ได้ใส่เอาก็เอามาใส่ไว้ในนี้ก่อนนะคะ This is five.
I'm not gonna take the bottom one.
เอาโอเค เอาสี่พอหนึ่งสองสามสี่แต่เสื้อกันหนาวมันใหญ่มากทุกคนคือใส่ได้สองตัวก็ เต็มแล้วปะ
Sure you want the gray?
Yeah, that's fine.
Not the blue?
The blue is cute too. Up to you.
I think the blue is cuter.
เอาสีอะไร Blue โอเค
You know what's bothering me about the gray?
ต่อมานะคะ เราก็จะมาเอาอันนี้ เพราะว่ามีแล้วสองเอาไว้เก็บของใต้เตียงนะคะ แต่ก่อนนี้ไม่ใช้เป็นแบบผ้า แต่คือแบบผ้าสกปรกง่ายมาก ก็เลยใช้เป็นพลาสติก ตามที่แม่มีมันมีล้ออ่ะ มันไม่ใช่อันเนี้ย เดี๋ยวนะ มันเป็นสีม่วงที่มีล้อทุกคน It's a purple one with a wheel, right? Like and yeah. สรุปว่าไม่มีสีม่วงที่มีล้อนะคะ เดี๋ยวมาดูรางผ้าม่าน คือหน้าต่างแบบสว่างมากเราแบบไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทุกคนตื่นง่ายมากไม่ตื่นตีสามทุกวันเลยอะเพราะว่ามันสว่างอะก็เลยจะหาผ้าม่านที่เป็นราว double แบบนี้ จะได้ใส่ จะได้ใส่ม่านสองอันไปเลยนะคะ กันแสง แต่ว่าคอนเซปต์เมย์คืออยากได้ม่านสีขาวไงลำไยอีก ก็เลยทำให้แบบยากไปอีก อืม เนี่ย This one double.
It's not double.
Here.
Oh yeah, it is.
Double curtain rod ได้แล้วสรุปว่าได้สีฟ้าแล้วก็พรมนะคะ แล้วนางก็จะไปต่ออีกจ้านางก็จะไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งแบบสามีแม่อะชอบดูของแต่งบ้านมาก แล้วคือเหมือนเมย์ก็อยากไปทำอะไรแบบเก๋ๆของเราคิดออกมาแบบว่า เออของเราไปเดินช็อปเดินอะไรลำไยอ๋อไม่จ้าของแต่งบ้านตลอดทุกวันหยุดก็คือชวนไปป้าไปดูของแต่งบ้านของนี่แบบเดินได้เป็นชั่วโมงอะแล้วเมย์เป็นคนที่แบบไม่ชอบการเดินซุปเปอร์ ไม่ชอบการไปเดินเลือกซุปเปอร์อะไรเงี้ยคือเมย์เกลียดแบบ คืออยากซื้ออะไรเมย์ก็เข้าไปเราซื้อหนึ่งอย่างแล้วเมย์ก็กลับเลยอะไรเงี้ยเป็นคนแบบไม่เหมือนกันมากเดี๋ยวป้าคนนี้ทำอะไรก่อนโอเคนะคะ เอาของเข้ารถแป๊บ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ขอนอนอยู่บนโซฟากับลูกให้นางปูไป อ่ะสำหรับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขาขาวเนาะ <laughs> Good morning ค่ะ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าพรมปูเสร็จแล้วหลังจากเมื่อคืน Living room ก็จัดไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนั้นก็คือวางแบบโต๊ะคุณเลขาย้ายมาจากบ้านเก่ากับ dresser ย้ายมาจากบ้านเก่ารถเข็นลูกยังไม่หาที่วางเลย แล้วก็เดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยนผ้าม่านเป็นผ้าม่านที่ยาวถึงพื้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือพรมที่ซื้อมาเมื่อวาน รูปภาพสั่งไปแล้วแต่ว่ายังไม่มานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องรีบไปทำงานก่อนทุกคน แล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าสามีจัดอะไรไปถึงไหน ฝั่งทีวีนี่ก็คือแบบโต๊ะทีวียังตีกันไม่สำเร็จ <laughs> ไม่อยากได้แบบสีเข้ม สามีบอกอยากได้สีอ่อน ล้ำมาก ก็เดี๋ยวดูต่อไป แต่ว่าแบบถังขยะซื้อแล้ว แล้วก็ kitchen ก็ ก็ได้อยู่นะคะ จัดไปเยอะแล้วเหมือนกันเนี่ย ไมโครเวฟก็ซื้อมาน่ารักดี อุ๊ย what is it โอเค แล้วก็นี่นะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าแต่เดี๋ยวเมย์ต้องรีบไปแต่งตัวก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราดูกันมาทุก step ใช่ไหมวันนี้ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้วเมย์ย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่วันที่สองที่สามอ่ะคือวันที่เมย์ย้ายบ้านนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้แบบปรับเปลี่ยนของในห้องนอน เพราะว่ามันแบบไม่ลงตัวสักทีอ่ะแต่ว่าเมย์ติดม่านกันแสงแล้วนะ อันนี้คือ double curtain rod ที่ไปซื้อมาวันนั้นนะคะ ก็คือจะสามารถใส่ผ้าม่านได้สองชั้นใช่ปะเมย์ก็เลยใส่ชั้นแรกเป็นแบบเป็น ยู วี อ่ะ ก็คือมันช่วยตัดแสงได้เยอะก็ทำให้เมย์นอนหลับดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกชั้นข้างนอกเมย์ก็ใส่เป็นสีขาวธรรมดา ดูสาลายดี ขี้เกียจ ขี้เกียจ ก็เมื่อเมื่อวานนะคะ เมย์ก็เลยแบบสั่งชั้นที่ห้อยเสื้อผ้ามา เพราะว่าคือจริงๆที่เนี่ยมีบ้านเนี้ยมี closet ก็คือเข้ามาปุ๊บจะมีแบบเป็นโซนของ closet เลย แต่ว่าสามีเมย์หยุดไป ตอนแรกเมย์ก็คิดว่าเฮ้ยเมย์ต้องการใช้ห้องนาน แต่นางก็อ้างบอกว่านางอะไปทำงานก่อนนางต้องแต่งตัวเดี๋ยวนางเสียงดัง เดี๋ยวแบบเธอต้องนอนแล้วเธอลำอะไรเงี้ย เมย์ก็เลยแบบอ่ะอ่ะอ่ะนางก็บอกว่าเอาของเธอไว้ในห้องนอนแล้วเอาของฉันเอาไว้ในแบบ closet ที่มันเป็น closet อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปดูวันหลัง เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มยาวแล้วนะคะ เมย์ก็เลยจะมาอัปเดตหลังจากเมื่อวานนี้ เออไม่รู้วันไหนไม่ใช่เมื่อวานหรอกจริงๆแล้วอะก็ปูพรมไปแล้วใช่ปะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อผ้าม่านข้างนอก เมย์ก็เลยนี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นประตูออกไปข้างนอกใช่ปะ ของยังไม่ได้จัดนรกนิด ก็จะเป็นแบบจริงๆประตูมันค่อนข้างน่ารักดีเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นทำเป็นไม้ที่มันเป็นสีแบบ ฟอกๆอ่ะ เออไม่รู้อ่ะสองบาน แล้วก็พัดลมเมย์ซื้อมันเป็นเหล็กนะคะ เพื่อให้เข้ากับแบบ feel loft อะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็เลยซื้อราวสองราวมาจัดเสื้อผ้าแต่ว่าเมย์ยังไม่ได้เรียงสีเมื่อวานนี้นะคะ เมย์ก็เลยย้ายน้องกระเป๋าไปอยู่ตรงนั้นแทน แล้วก็เอาแบบอันนั้นคือที่ฉี่ของลูก <laughs> ยังไม่ได้เก็บ โอเค แล้วก็เครื่องสำอางอะไรเงี้ยอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะที่อัปเดตนะทุกคน แล้วก็กระจก ข้างเตียงก็อ่ะโชว์ความจริงรกนี้ ยังไม่ได้เก็บครีมอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นแบบกระเป๋าใส่เครื่องสำอางที่เมย์ขนของมาของ แม็ก ซึ่งแบบนั่งได้ คือจริงๆของเป็นซักก้าแม็กนะคะ นั่งได้แต่หนักมาก เมย์ก็จะเอาไปเก็บที่แบบมันจะมีโซนเก็บของอยู่แบบ ตอนที่อยู่ closet เปิดประตูเข้ามาจะมีอีกชั้นที่ไว้เก็บของได้ อันนี้จะเป็นแหวนที่เมย์ใส่ประจำทุกวันนะคะ เมย์ก็เลยไว้ข้างหัวเตียงนะ อ่ะจัดนิดนึงก็ได้ อันนี้ไว้ตั้งโทรศัพท์ฟังชอบฟังฆาตกรรมก่อนนอน อันนี้ก็คืออันนี้มากับกล่องนะคะ น่ารักมากซื้อที่ไทยนะ จะเป็นแบบ feel แบบ handmade ซึ่งเขาให้กล่องเมย์มาด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็นแหวนแต่งงานของเมย์สองวงนะคะ ซึ่งใส่นิ้วนางข้างซ้าย แล้วก็สองวงนี้ของ Cartier นะคะ ซึ่งเมย์ใส่ไปทำงาน อันนี้ที่สามีซื้อให้ตอนคริสต์มาสนะคะ อันนี้เมย์ซื้อเองนะคะ แล้วก็เมย์ engrave เป็นวันที่เมย์ได้รับ แบบตำแหน่ง permanent ของ Cartier นะคะ เมย์ก็เลยซื้อ Love Ring แล้วก็แบบ engrave เอาไว้ อันนี้เมย์ใส่ไปทำงานทุกวันนะคะ เพราะว่าที่ทำงานเขาอนุญาตให้ใส่แค่แบรนด์ Cartier แล้วก็ให้ใส่อันที่เป็นแหวนแต่งงานได้นะคะ เขาไม่ให้ใส่ยี่ห้ออื่น เพราะว่า นอกเรื่องเนาะ อ่ะเมาต่อก็ได้ เพราะว่าคลิปนี้จะจบแค่นี้ เพราะว่าเวลาที่เราแบบทำงานเหนื่อยอ่ะ อันนี้คือหยุดวันที่สองนะ คือไม่ได้ไปไหนเลยนอนแบบเซ็งมากก็คืออยู่บ้านตลอดนะคะ เพราะว่าเมย์หยุดไม่ตรงกับใครเลย แล้วแบบวันหยุดของเมย์จะวนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย วันนี้เมย์ก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินไปสำรวจร้านกาแฟแบบร้านใหม่ในโซนของอพาร์ตเมนต์อันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกใส่รถเข็นไปด้วยนะคะ นางขี้เกียจเดินมาก ก็คือแบบเออเหมือนเวลาไปทำงานอ่ะ เราเขาก็แบบไม่ให้ใส่สิ่งที่ไม่ใช่ยี่ห้อของแบรนด์นะคะ ยกเว้นแหวนแต่งงานอะไรเงี้ย เพราะว่าเมย์เข้าใจแล้วเวลาทำทำไปอ่ะ ลูกค้าก็จะชอบมาชอบ คือตอนแรกอะเมย์แบบใส่สร้อยของอันอื่นบ้างแบบเล็กๆอะไรเงี้ย ก็จะมีคนชอบถามว่าไม่อ่ะฉันชอบของเธอของเธอยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เออแปลก เพราะว่าเวลาเราใส่ของแบบ แบรนด์ของเราเองอะเขาก็จะอยากได้อันที่เราใส่ไว้ทุกคนสมมติว่าเมย์ใส่ cord bracelet สมมติอะสีฟ้า เพราะว่าวันนี้ยูนิฟอร์มเมย์สีฟ้าเมย์ก็อยากให้มันเข้ากัน เขาก็จะซื้อคอร์ดสีฟ้า คือคอร์ดจะทำมาขายเป็นสีดำนะคะ เขาก็จะขอเปลี่ยนสายเป็นสีฟ้า คือทุกคนจะแบบมันเหมือนเป็นแบบอะไรไม่รู้ในแบบในหัวของเราอะที่เราอยากได้ของที่คนอื่นเขาใส่อยู่อะเมย์ก็มันเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โยเพชร <laughs> เมย์จะเป็นคนไม่ใส่ชุดนอนนะคะ เพราะว่ามันรำคาญนะ โอเค ขอคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้า เมย์จะพยายามมาจัดให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวมาแบบรีวิวไปเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้มันก็ลงตัวประมาณนี้ เพราะว่าเมย์ไม่ค่อยมีเวลานะเพื่อนๆอ่าสำหรับ อี พี สอง ก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะจ๊ะ มีคำถามอะไรก็มาถามทิ้งไว้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย